อยากฟาร์มเงินไวๆกันไหมครับ มีเงินเหลือแต่ไม่รู้ว่าเติม Robux ร้านไหนกันใช่ไหมครับ ผมขอแนะนำร้าน Ripple X Shop นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับผมด้วยระบบ ไอ ดี บวก pass ที่เติมเร็วมากๆ ระบบหน้าเว็บไซต์ที่มีความทันสมัย รวดเร็ว น่าใช้ เพียง หนึ่ง สมัครสมาชิก สอง เติมเงินเข้าระบบ สาม เลือกซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยครับผม อย่าลืมแวะมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ test test สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Nok Piece กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงวิธีการฟาร์มเงินนะครับว่าแล้วเนี่ยฟาร์มตรงไหนดีฟาร์มตรงไหนคุ้มตรงไหนได้เยอะตรงไหนคุ้มค่าต่อการฟาร์มนะครับผมก็นำมาบอกกันในคลิปนี้นะครับซึ่งวิธีที่ผมนำมาเนี่ยเป็นวิธีที่ผมได้ได้ลองใช้ดูแล้วก็มัน work ดีได้เงินเยอะดีก็เลยมาแนะนำบอกต่อกันในคลิปนี้นะครับผมแต่ว่ามันมีเงื่อนไขอยู่แล้วก็มีแบบ ข้อจำกัดอยู่เล็กน้อยนะครับผมโอเคนะครับซึ่งผมบอกก่อนนะว่าวิธีที่ผมนำมาเนี่ยเป็นวิธีที่สำหรับคนที่แบบว่าเวลค่อนข้างเยอะแล้วที่แบบว่าสองร้อยขึ้นไปสามร้อยขึ้นไปแล้วค่อยมาก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่เวลยังน้อยอยู่หรือว่าเพิ่งเล่นเนี่ยอาจจะทำไม่ได้เพราะงั้นเนี่ยคนที่เวลน้อยอยู่แบบว่าเวลแบบตั้งแต่เริ่มต้นไปยันแบบร้อย สองร้อยอะไรเงี้ยก็ฟาร์มตามจุด quest ของแต่ละ แต่ละเมืองแต่ละเกาะไปเลยก็ได้นะครับผมกันก็เป็นวิธีฟาร์มเงินเช่นกันสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับผมแต่ว่าถ้าใครมีเงื่อนไขครบแล้วเนี่ยก็มาลองฟังกันดูนะครับผมเงื่อนไขแรกนะครับผมคือเราเนี่ยจะต้องทำ damage ตอนหนึ่ง skill เนี่ยให้ได้ประมาณหกร้อยขึ้นไปนะครับผมเช่นของผมเนี่ยเป็น skill นี้ใช่ไหมกด E หนึ่งครั้งใช่ไหมครับเป็นการฟันขึ้นดาบออกไปสองฮิตใช่ไหมครับแต่วันนี้ฮิตเดียวตายใช่ไหมซึ่งสองฮิตเนี่ยผมเป็นสองเป็นหกร้อยพอดีนะครับก็สามารถที่จะจบมอนได้นั่นเองนะครับผมทำไมต้อง ทำไมต้องเอ่อ skill เดียวมอนตายเพราะว่าคือเวลาเกมเนี่ยเวลามอนมันเกิดนะครับมันจะเกิดพร้อมกันนะครับผมมันคือแบบมันมีช่วงเวลาของมอนเกิดอยู่นะครับผมคือถ้าเราเคลียร์หนึ่ง wave เสร็จเนี่ยแล้วมอน wave ใหม่มันเกิดเนี่ยเราก็สามารถที่จะฟาร์มได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับซึ่งจุดที่เราฟาร์มกันนั่นก็คือจุดเกาะลิงนั่นเองนะครับผมซึ่งเกาะลิงไปยังไงผมจะเริ่มจากเกาะแรกนะครับเกาะแรกก็หันมาทางหลังเกาะตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านขวานะครับผมจะเป็นแบบกับเกาะที่มีเสาขึ้นรอบๆเกาะนะครับก็เดินทางไปเลยนะครับผม โอเคนะครับซึ่งผมมาบอกก่อนนะว่าตอนนี้เนี่ยเอ่อเกมเนี่ยเป็นเอ่อเขาเรียกนะเป็นอีเวนต์หรือว่าเป็นแบบว่าช่วงนะครับผมที่แบบว่าคูณเงินกับคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับผมคูณเงินกับคูณนี้เพราะงั้นเนี่ยอาจจะฟาร์มได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับผมหรือว่าถ้าแบบถ้าแบบกลับไปปกติหรือว่าไม่ได้คูณอะไรก็อาจจะใช้เวลามากกว่าเดิมสักนิดนึงนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ที่ผมลองฟาร์มมาจนเงินตันสิบ สิบ เอ็ม เนี่ยหรือว่าสิบล้านเนี่ยใช้เวลาไม่ไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับผมประมาณชั่วโมงครึ่งกว่าๆเองนะครับผมหรือว่าถ้าใครมีคูณสองก็ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับโอเคเรามาถึงเกาะลิงกันแล้วนะครับซึ่งเกาะลิงนะครับผมวิธีการฟาร์มคือผมน่าจะใช้ดาบอันนี้นะครับผมเป็นดาบเอ่อ dual คาตานะนะครับผมซึ่งเป็นดาบจากบอสโซโล่เองนะครับผมหรือว่าถ้าใครไม่มีเนี่ยก็เป็นดาบกิฟฟอนก็ได้นะครับผมเป็นดาบจากบอสแชงก็ได้นะครับผมหรือว่าถ้าใครไม่มีอีกก็แนะนำเป็นพวกผลที่ ผลที่สามารถโจมตีเป็นวงกว้างได้นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับไม่แนะนำเป็นคาตานะเริ่มต้นแล้วก็ดาบดาบจากเอ่อเขาเรียกว่าดาบอาลองไม่แนะนำนะครับผมมันค่อนข้างที่จะ เอ่อเป็น skill แบบระยะแบบไม่กว้างมากนะครับวิธีการฟาร์มนะครับผมคือให้เราเนี่ยล่อลิงพวกนี้นะครับผมเนี่ยล่อลิงสองตัวนี้ใช่ไหมครับล่อเสร็จให้เรา skill Z นะครับผม skill Z หนึ่งครั้งสังเกตว่า combo เดียวตายครับผมแล้วก็มาลากตรงนี้ต่อนะครับผมลากตรงนี้ต่อสองตัวใช่ไหมแล้วก็ให้เราเล็งไปยังตัวที่สามไกลๆตัวนู้นนะครับผมเนี่ยเราเล็งไปปุ๊บมันก็จะโดนสามตัวแต่เมื่อกี้ผมลากไกลเกินนะเดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบนึงนะครับ คือมอนมันจะเกิดพร้อมกันนะครับผมเกมนี้คือแบบเนี่ยมันมีเวลามอนเกิดเห็นไหมครับเนี่ยแล้วก็ลากสองใช่ไหมครับผมลากสองปุ๊บ skill ใส่ แล้วก็มาลากสองตรงนี้นะครับผมมาลากสองตรงนี้แล้วก็ skill ใส่ตัวที่สามไกลๆตัวนู้นนะครับ อ่ะแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเคลียร์หนึ่ง wave ครบหมดเลยนะครับผมแล้วพอมันเกิดมันจะเกิดพร้อมกันเห็นไหมครับก็สามารถฟาร์มได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมวิธีนี้ แล้วก็เวลที่แนะนำก็คือเวลสักสามร้อยขึ้นไปก็ได้นะครับแต่ว่าหลักๆคือ stat ดาบนะครับผมจะต้องสูงหรือว่าถ้าใครใช้ผลก็ stat ผลก็ต้องสูงหรือว่าตันไปเลยก็ได้นะครับผม แล้วก็ถ้ามีฮาคินะครับผมก็ยิ่งดีไปอีกนะครับผมเพราะว่ามันจะเพิ่ม damage ให้กับอาวุธของเรานั่นเองนะครับผมโอเคนะครับอ่ะอีกรอบนึงนะครับผมคือลากรวมสองตัวนี้แล้วก็ skill แล้วก็ลากรวมสองตรงนี้นะครับผมแล้วก็ skill ตัวที่สามตรงไกลๆตรงนู้นนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการฟาร์มเงินยังไงให้ไวนะครับผมโอเค แล้วก็ผมขอแถมเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่มีผลเหมือนผมหรือว่าผลน้ำแข็งนะครับผมซึ่งผลน้ำแข็งนะครับผมมันจะมีการ เอ เอฟ เค ฟาร์มหรือว่าการอยู่นิ่งๆก็แล้วก็กด skill ตั้งไว้แล้วก็ไปทำอย่างอื่นแบบ เอ เอฟ เค ฟาร์มครับก็มีอยู่นะครับผมก็คือให้เราเนี่ยอัพผลน้ำแข็งให้ตันไปเลยนะครับผมว่าจะได้ skill V หรือว่า ไอ เอท มานะครับแล้วก็ให้เรามายืนตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ตรงมันจะมีเงาอยู่ใช่ไหมครับผมให้ยืนประมาณตรงเงาตรงนี้นะครับผมเนี่ยเงาตรงนี้นะครับ เนี่ยผมเงาตรงนี้นะครับผมสังเกตว่าพอยืนตรงนี้เนี่ยมอนมันจะไม่ตามเราใช่ไหมครับก็กด skill V นะครับผมหนึ่งครั้งนะครับสังเกตว่าเรากด skill V ไปแล้วเนี่ยมอนมันจะตายสี่ตัวนะครับผมแล้วก็แล้วก็แล้วก็ตั้งไว้นี้แล้วก็กด skill ไปเรื่อยๆนะครับผมไปเล่นเฟซไปดูหนังไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ปล่อยตั้งไว้เลยสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะ เอ เอฟ เค ฟาร์มแบบนั่งดูอย่างอื่นชิวๆแบบนี้ก็ได้นะครับผมซึ่ง skill V ของผลน้ำแข็งนะครับผมมันจะมี cooldown ประมาณ ยี่สิบ วินะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็เอ่อก็ทุกยี่สิบวิก็มากดหรือว่าไอใครมีว่าโปรแกรมก็ตั้ง macro ไว้ก็ได้นะครับผม อ่ะนี่คือการ เอ เอฟ เค ฟาร์มนั่นเองนะครับวันนี้คือเพิ่มเติมสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะฟาร์มแล้วก็มีผลที่มันเอื้ออำนวยใช่ผมเนี่ยมีผล มีผลคนเอ่อเขาเรียกนะผลน้ำแข็ง skill V อยู่นะครับผมโอเคนะครับซึ่งผมได้ลองนะผลแสงเนี่ยทำไม่ได้นะครับผมแล้วก็ผลไฟจะได้แค่ประมาณ สองถึงสาม ตัว แต่ว่าผลน้ำแข็งเนี่ยมันกว้างสุดนะครับผมจะได้ประมาณสี่ตัวก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับผม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้แล้วกันนะครับผมก็ใครอยากจะนำไปใช้ก็นำไปใช้ได้เลยนะครับผมตามสบายเลยแต่ว่าหนึ่งอย่างก็คือผมแนะนำก็คือหลักๆก็คือเราต้อง skill มอนชุดเดียวตายหรือว่า skill เดียวตายก่อนแล้วค่อยมานะครับเพราะงั้นมันจะไม่คุ้มค่าเท่าไหร่นะครับผมโอเค ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบหรือว่าได้ประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กับช่อง GAz0K ด้วยนะครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย